ราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 16 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีของเราคือราศีสิงห์ อันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นดวงของท่านนั้นเปิดรับโชครับลาภรับแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะไม่มีก็จะคลี่คลายหายไป ในช่วงของเดือนที่แล้วรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของการงานก็แล้วแต่ในช่วงนั้น ชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรก็ติดขัดหยิบจับอะไรก็จะไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีลาภ การงานก็มีการสะดุดอยู่เรื่อยๆถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นต้องดิ้นรนอยู่ในช่วงก่อนนั้น การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านก็ไม่ค่อยมี หยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอมีใช้บ้างไม่มีบ้างการงานก็มีการสะดุดในช่วงก่อนนั้น แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีสิงห์นั้นจะได้รับแต่สิ่งดีๆเหมือนกับว่าเทวดาฟ้าดินได้เปิดโชคให้ท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆ เจ้าที่เจ้าทางดลบันดาลให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีงานมีการ ที่ดีในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านสมัครงานอะไร ไม่ว่าที่ไหนก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางทีเบื่องานเก่าๆขอย้าย งานเก่าๆไปหางานใหม่ก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งที่ดี ในช่วงนี้บางคนตกงานว่างงานก็จะมีงานทำ ในช่วงนี้จะมีคนนำพาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะนำพาให้ท่านไปได้งานที่ดีบางคนนั้นก็ออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือออกไปทำงานต่างจังหวัดอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้น ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายมีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านถือว่าชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงาน ท่านจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไปท่านอยากจะทำงานอะไร หรือท่านจะไปสมัครอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งที่ดีๆ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ในช่วงของวันที่16นี้นั้น จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีของเรา จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆการเงินการงาน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินก็จะมีคนคอยช่วยเหลือถ้าหากว่าท่านขาดมือหรือว่าท่านจะทำอะไรเงินทองไม่พอก็จะหยิบยืมได้จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุนท่านชาวราศีสิงห์นั้นจะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนกันยายนแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในช่วงของ วันที่17จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวง จะโคจรเข้าสู่ในราศีกันภายในช่วงของวันที่17กันยายน อันนี้ท่านระมัดระวังบ้างในช่วงของเดือนนี้ท่านจะต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของมีค่าถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้แต่อย่าให้ใครขอยืมได้ จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้ใครขอหยิบขอยืมไป ในช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้คืนก็ว่าได้ ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมกันหลายคนเป็นปึกเป็นแผ่นอันนี้ท่านระวังไว้ <coughs> อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันเกิดขึ้นได้หรือ ไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีมีการอิจฉาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยามีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งที่ท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ เรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนกันยาจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล อันนี้ราศีสิงห์ก็จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหยิบจับอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองก็ว่าได้ ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยานี้มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายทิศหลายทาง บางทีก็เปลี่ยนจากงานดีให้เป็นงานที่โดดเด่นขึ้นไปอีกในช่วงนี้การค้าขายก็เหมาะอย่างยิ่งในการลงทุนชาวราศีสิงห์นั้นจะลงทุนอะไรไม่ว่าจะค้าขายขายอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหมุนเวียนเข้ามาท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่านชาวราศีสิงห์นั้น ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการเงินการทอง ก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีชาวราศีสิงห์ก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้บางคนร่ำรวยได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการทำมาหากินก็เจริญมีความโดดเด่นอีกด้วย มีคนยกย่องในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็เป็นของธรรมดาสำหรับท่านที่สูงอายุให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีโรคเก่าๆโรคประจำตัวอาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่เป็นหนุ่มเป็นสาว ในช่วงนี้ท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีจะมีความแข็งแกร่งแต่ก็ให้ท่านระวังไว้บ้าง <coughs> อาจจะติดเชื้อมาจากที่อื่นอาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หรืออาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่ทราบมาก่อน ในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้ก็สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอย อยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นดวงเปิดให้ท่านมีโชคมีลาภ ทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะมีความสำเร็จและมีความสดใสอีกด้วย ในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆท่านระวังไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่า ท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการเกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วที่มีดวงดาวต่างๆนั้น มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราได้มาชี้แจงให้ท่านได้รับฟังกันการฟังนี้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังสิ่งไหนที่ดีก็เก็บเอาไปพิจารณา สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราในขณะนี้ท่านมีโชคมีลาภนึกคิดอะไรท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาไม่ว่าจะได้อะไรหรือว่าจะทำอะไร ก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานก็ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็ให้มีมาอยู่ไม่ขาดสายก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี